ณ มุมหนึ่งของป่าดงพญาไฟ สองพรานหนุ่มพากันเดินเข้าป่าเพื่อล่าสัตว์ เสียงกระรอกที่อยู่บนต้นไม้สูงร้องทักอยู่ตลอดเวลา มันคงมองเห็นพรานเดชและพรานดำที่กำลังเดินเงียบๆในป่าด้านล่าง พรานเดชเงยหน้าขึ้นไป เห็นหางพวงใหญ่ของมันหายแวบเข้าไปในพุ่มไม้หนา
ตัวเบ้อเร่อเลย ถ้าไม่กลัวว่าป่าจะแตกนะ ยิงร่วงไปนานแล้ว
พรานดำซึ่งถือลูกซองแฝดเดินฝ่าด่านสัตว์ที่รกไปด้วยหนาม เขายิ้มมุมปากพลางหันไปบอกเพื่อน
เออน่า ปล่อยไปก่อนเถอะ อีกไม่ไกลจะถึงโป่งแล้ว ข้างหน้ายังมีตัวที่ใหญ่กว่าเจ้ากระรอกนั่นรอเราอยู่
เป็นช่วงบ่ายแก่ๆ แสงแดดที่เคยแรงก็เริ่มเบาบางลง บรรยากาศในป่าดงพญาไฟกลับเต็มไปด้วยเสียงจักจั่นที่ร้องประสานกันอย่างแปลกประหลาด ราวกับพวกมันนัดกันร้องขึ้นพร้อมกัน แล้วหยุดพร้อมกันอย่างพิศวง ด่านสัตว์ที่พรานทั้งสองเดินผ่านเป็นรอยทางเก่าของช้าง สัตว์ต่างๆ เช่น กวาง เก้ง กระทิง และวัวแดง มักใช้เส้นทางนี้เพื่อเดินไปกินดินโป่งที่ลำห้วยด้านล่าง เสียงนกป่าบินผ่านไป พวกไก่ป่าหลายตัวก็บินตกใจหายไปในโพรงไม้ พรานทั้งสองเดินผ่านรอยทางสัตว์ต่างๆ พวกเขาเริ่มมองหาจุดที่เหมาะสมในการขัดห้าง เพื่อซุ่มยิงกระทิง ซึ่งมักจะลงมากินดินโป่งริมห้วยในยามค่ำคืน พรานเดชชี้ให้เพื่อนดูรอยกระทิงขนาดใหญ่ที่เพิ่งผ่านมาไม่กี่วัน
คืนนี้คงจะมาอีกแน่ นอกจากเนื้อแดงๆแล้ว หัวและเขาของมันก็คงทำเงินให้เรามากอยู่
พรานเดชเอ่ยอย่างมีความหวัง พรานดำเองก็ไม่ต่างกัน เขาได้รับคำสั่งจากลูกค้า ให้หาหัวกระทิงที่เขางามมาเป็นของสะสม เสียงลำห้วยแว่วมา ขณะนั้นสัตว์ป่าหลายชนิดต่างร้องเรียกกัน ประสานเสียงกันไปทั่วบริเวณ ทำให้ป่าดงพญาไฟดูมีชีวิตชีวา เมื่อพรานทั้งสองถึงบริเวณโป่งดิน พวกเขาก็เจอต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง ที่มีกิ่งก้านสาขาเหมาะสำหรับการขัดห้าง หลังจากนั้นพวกเขาก็ช่วยกันตัดไม้มาขัดห้างอย่างรวดเร็ว เพราะเคยทำมาแล้วนับไม่ถ้วน ก่อนที่ฟ้าจะมืดสนิทพรานทั้งสองทำพิธีบวงสรวง บูชาเจ้าป่าเจ้าเขา พวกเขาขออนุญาตทำการล่าในคืนนี้ พร้อมเครื่องบูชาที่เตรียมมา เพื่อให้เจ้าป่าเจ้าเขาปกป้องคุ้มครอง เมื่อทำพิธีเสร็จพรานเดชปีนขึ้นไปบนห้างก่อน พรานดำตามขึ้นไปด้านหลัง ป่าค่อยๆมืดลง เสียงแมลงกลางคืนก้องไปทั่วป่าใหญ่ เสียงเหล่านี้พรานทั้งสองเคยชินจนไม่รู้สึกแปลกประหลาด แต่สิ่งที่พวกเขากำลังจะพบในคืนนี้อาจไม่ใช่สิ่งที่เคยชินนัก เวลาผ่านไปจนถึง3 ทุ่ม เสียงกิ่งไม้หักดังใกล้เข้ามาในที่สุด พวกเขาก็เห็นช้างป่าสี่ห้าตัวเดินออกมาจากดงไม้ใหญ่ มุ่งตรงไปยังโป่งดิน หลังจากช้างจากไป ฝูงหมูป่าก็ปรากฏตัวขึ้นกำลังขุดคุ้ยดินโป่งอย่างไม่สนใจสิ่งรอบข้าง ทันใดนั้นเงาดำขนาดใหญ่ก็ปรากฏขึ้น กระทิงใหญ่พร้อมลูกเล็กและคู่ของมัน พวกมันกำลังเดินลงไปกินดินโป่งอย่างระวังภัย พรานเดชและพรานดำมองตากันอย่างตื่นเต้น กระทิงใหญ่ยืนตระหง่านเหนือโป่งดิน ขนของมันสะบัดไปตามแรงลม ร่างอันแข็งแกร่งขนาดมหึมา เผยเขางามที่โค้งยาวข่มขวัญสัตว์ทุกชนิดที่กล้าเข้ามาใกล้ มันเดินไปพร้อมลูกน้อยของมันอย่างไม่กลัวเกรงสิ่งใด แสงจันทร์สาดลงมาบนหลังของกระทิงใหญ่ ยามนั้นทุกสิ่งรอบตัวมันดูสงบนิ่ง ทว่าเงาลายพ้อยของเสือใหญ่ ค่อยๆ ปรากฏขึ้นมาอย่างเงียบเชียบในมุมมืด มันกำลังมุ่งตรงเข้าหาลูกกระทิงที่ดูบอบบางกว่าตัวอื่น เสือใหญ่หยุดรอจังหวะ ร่างอันทรงพลังของมันหมอบต่ำ ท่าทางนิ่งสงบ แต่แฝงไปด้วยความดุดัน มันเฝ้ามองทุกการเคลื่อนไหวของกระทิงอย่างชาญฉลาด รอให้กระทิงใหญ่คลาดสายตาเพียงเสี้ยววินาที ก่อนจะพุ่งเข้าโจมตี แต่กระทิงพ่อ ที่มีสัญชาตญาณการปกป้องลูกอย่างแรงกล้า กลับกระทืบเท้าดังกึกก้อง พร้อมหันเขาที่แหลมคมไปยังทิศที่เสือใหญ่ซ่อนตัวอยู่ เจ้าเสือใหญ่ไม่รอช้า มันคำรามลั่นในลำคอ แล้วกระโจนพุ่งเข้าใส่แม่กระทิงทันที ด้วยความเร็วเหมือนสายฟ้าฟาด มันตะปบกรงเล็บเข้าที่หลังคอของแม่กระทิง แต่พ่อกระทิงที่อยู่ไม่ไกลรีบหันขวับ แล้วพุ่งเข้าใส่เสือใหญ่ด้วยแรงมหาศาล เขาแหลมคมทั้งสองข้างของพ่อกระทิง แทงเข้าใส่ลำตัวเสืออย่างรวดเร็ว เสือใหญ่ถูกขวิดจนกระเด็น ร่างมันลอยขึ้นกลางอากาศ แล้วหล่นลงมากระแทกพื้นอย่างแรง แต่มันยังไม่ยอมแพ้ เสือใหญ่ส่งเสียงคำราม ขนทั่วร่างลุกชัน มันพยายามลุกขึ้นมาอีกครั้งด้วยท่าทางดุร้าย ดวงตาของมันเบิกโพลงแฝงความโกรธ มันหมอบเตรียมพร้อม พยายามหาจังหวะโจมตีอีกครั้ง คราวนี้มันมองหาช่องว่างที่แม่กระทิงเสียสมาธิไปกับลูกน้อย ที่วิ่งพ่านไปมา เสือใหญ่จู่โจมครั้งที่สอง แต่พ่อกระทิงกลับพุ่งเข้าหามันทันที เขาของกระทิงฟาดเข้าเต็มแรงที่สีข้างของเสือใหญ่ จนมันเซถลา เสือใหญ่ส่งเสียงคำรามดังลั่น เสียงการต่อสู้ของสองสัตว์ใหญ่ สะท้อนก้องไปทั่วป่า สุดท้ายเสือใหญ่ที่บอบช้ำหนัก ตัดสินใจถอยหนีไปในป่า เหลือไว้เพียงเงาของมันที่จางหายไปในความมืดของป่าดงพญาไฟ กระทิงใหญ่ยืนคุมเชิงอยู่กลางลานโป่ง ลูกกระทิงเดินเข้ามาใกล้ พร้อมกับแม่ของมัน เสียงลมหายใจของกระทิงยังคงหนักหน่วง แต่ความภาคภูมิในชัยชนะเหนือเสือใหญ่ทำให้มันสงบลง พ่อกระทิงแหงนคอขึ้นแล้วเป่าลมออกมา เป็นการประกาศถึงการปกป้องครอบครัวของมัน จากผู้ล่า หลังจากเสือใหญ่ล่าถอยไป ความเงียบก็เข้าปกคลุมโป่งดินอีกครั้ง กระทิงสามตัวรอดพ้นจากเจ้าเสือลายพาดกรนั่นแล้ว แต่อนิจจาพวกมันหารู้ไม่ว่า เพชฌฆาตที่ดุร้ายกว่าเสือนั้นยังคอยโอกาสอยู่ ขณะที่พ่อกระทิงยืนหอบอยู่นั้น มันก็ตกเป็นเป้านิ่งให้กับพรานเดชและพรานดำอย่างไม่รู้ตัว ปืนของพรานทั้งสองระเบิดเปี้ยงขึ้นติดติดกัน กระทิงใหญ่ที่เพิ่งปกป้องลูกเมียมาเมื่อสักครู่ทรุดฮวบลง แต่อึดใจเดียวเท่านั้นมันก็ลุกขึ้น แล้วพุ่งพรวดกระโจนเข้ามายังโคนไม้ที่พรานทั้งสองขัดห้างอยู่ คล้ายจะรู้ว่าคนที่ลอบยิงมันอยู่ข้างบนต้นไม้นั่น พรานเดชยิงซ้ำแต่ไม่รู้ว่าจะถูกหรือเปล่า เสียงปืนดังสนั่นลั่นไปทั้งป่า กระทิงพ่อแม่พาลูกวิ่งลอดใต้ห้าง หายเข้าไปในป่ามืด
เฮ้ย เอาไม่อยู่ว่า มันหนีไปแล้ว คงไม่โดนจุดสำคัญหนังเหนียวจริง ไอ้กระทิงตัวนี้
แต่มันทรุดลงไปแล้วนะ
นั่นน่ะสิ แต่ทำไมลุกขึ้นมาได้อีก แต่ข้าว่ามันโดนปืนเรานะ ใช่ แต่ไม่เป็นไรหรอก พรุ่งนี้เราค่อยออกตาม อย่างน้อยรอยเลือดของมันก็ต้องมีให้เห็น ไปไหนไม่รอดหรอก
ดึกดื่นค่อนคืนแล้ว สองพรานนั่งบ้าง นอนบ้าง อยู่บนห้างเพื่อรอเวลาเช้า ป่ารอบๆตัวเงียบสงัด พรานเดชซึ่งยังไม่หลับ ได้ยินเสียงกระทิงร้องอยู่ไกลๆ ครึ่งคืนกว่าแล้วพระจันทร์ส่องสว่างเห็นได้เรือนราง บริเวณโป่งดินเงียบสงบ พรานเดชมองไปในใจหวังว่าอาจจะมีตัวอะไร ลงมากินดินโป่งกันอีก ทันใดนั้นเอง เงาดำสนิทปรากฏขึ้นที่ขอบโป่งดิน รูปร่างของมันสูงใหญ่ คล้ายมนุษย์เดินด้วยสองขา มันเดินวนไปมาอยู่ในโป่งดิน เสียงคำรามดังออกมาจากลำคอ มันไม่เหมือนเสียงสัตว์ใดในป่า เป็นเสียงที่ทำให้ใจของพรานทั้งสองสั่นไหว พรานเดชเข้าป่ามาหลายปียังไม่เคยเห็น สัตว์ชนิดใดจะมีรูปลักษณะและสำเนียงคำรามเช่นนี้มาก่อน เมื่อได้เห็นภาพสัตว์ประหลาดในความมืดสลัวสองสามตัวนั้น พรานเดชรีบสะกิดพรานดำให้รู้สึกตัวตื่น พลางกระซิบเบาๆว่า
ดูนั่นสิ ตรงโป่งดิน มันไม่ใช่ลิง ไม่ใช่หมี
พรานดำลุกขึ้นนั่ง เมื่อเขาหันไปมอง ดวงตาของเขาก็เบิกกว้าง ขนทั้งร่างลุกชันขึ้นทันที ผีโขมดทั้งสามตัวกำลังเดินวนรอบลานโป่ง พวกมันมีขนยาวรุงรัง หน้าตาคล้ายลิงแต่ไร้หาง ดวงตากลมโตเท่าลูกไข่ห่าน ส่องแสงสะท้อนจากแสงจันทร์วาววับอย่างน่ากลัว พวกมันยืนจ้องไปยังห้างที่พรานทั้งสองนั่งอยู่ พรานเดชไม่ลังเล ยกปืนขึ้นประทับบ่า หวังจะยิงใส่พวกมันให้หมด แต่พรานดำรีบเตือนด้วยเสียงสั่น
เดี๋ยว อย่าเพิ่งยิง เราไม่รู้ว่ามันเป็นตัวอะไรกันแน่
เสียงหายใจของพรานทั้งสองหนักหน่วง พวกเขาทั้งหวาดกลัวและสับสน แต่ในที่สุด เมื่อไม่สามารถทนต่อแรงกดดันจากสายตาของผีโขมดที่จ้องมองมาได้ พรานเดชก็เหนี่ยวไกปัง เสียงปืนลูกซองดังสนั่น ทว่าผีโขมดกลับไม่สะทกสะท้าน มันไม่ได้วิ่งหนีเหมือนสัตว์อื่นๆ แต่ยืนจ้องพรานทั้งสองด้วยดวงตาเบิกโพลง เสียงคำรามของมันกลับแปรเปลี่ยนเป็นเสียงกรีดร้อง เหมือนเสียงของเด็กผู้หญิงที่ร้องไห้กรีดอย่างน่าขนลุก เสียงนั้นดังแทรกเข้าไปในจิตใจของพรานทั้งสอง จนอกสั่นขวัญแขวน มือของพรานดำที่จับปืนสั่นไหวไม่หยุด เขาเหนี่ยวไกปืนยิงออกไปอีกครั้ง
หยุด พอ ไม่ต้องยิงแล้วเก็บลูกปืนไว้เถอะ ยิงมันไม่ถูกหรอก มันเป็นผี ลูกปืนทำอะไรมันไม่ได้
ผีโขมดไม่หยุดเพียงแค่นั้น พวกมันยืนคำรามเสียงต่ำๆ เดินวนเวียนไปมา เหมือนจะรอคอยโอกาสเข้ามาจู่โจม พรานเดชและพรานดำได้แต่นั่งบนห้างอย่างหมดแรง ความเหนื่อยล้าจากการเฝ้าระวัง ผสมกับความหวาดกลัว ทำให้พวกเขารู้สึกเหมือนฝันร้ายที่ไม่มีวันจบสิ้น เสียงกรีดร้องของผีโขมดยังคงดังแว่วตลอดทั้งคืน จนกระทั่งฟ้าเริ่มสางสุดท้าย พวกมันก็หายตัวไปในป่า ทิ้งไว้แต่ความหวาดกลัวและความอ่อนล้าของพรานทั้งสอง ที่ไม่สามารถหลับตาลงได้ แม้แต่วินาทีเดียว พรานทั้งสองที่นั่งซุ่มอยู่บนห้างไม้ ต่างถอนหายใจโล่งอก แต่ภายในใจยังคงเต้นแรง พวกเขาไม่เคยเจออะไรที่น่ากลัวและลึกลับเท่านี้มาก่อน ร่างกายสั่นสะท้านด้วยความเหนื่อยล้าจากความกลัวที่เพิ่งผ่านพ้นไป
เอ็งว่าพวกมันหายไปแล้ว จริงๆไหมวะ
พรานดำถามขึ้นเบาๆ ดวงตาของเขายังคงจ้องมองไปที่ป่าด้านล่าง ด้วยกลัวว่าผีโขมดจะกลับมาอีก
ข้าว่ามันไปแล้วล่ะ แต่ข้าไม่แน่ใจหรอก พวกนี้ไม่เหมือนสัตว์ที่เรารู้จัก มันเป็นผีป่าจริงๆ
พรานเดชตอบ แต่เสียงของเขายังคงสั่นเล็กน้อย ทั้งสองพรานนั่งอยู่บนห้างไม้ต่ออีกพักใหญ่ แต่ก็ไม่มีวี่แววของเสียงหรือการเคลื่อนไหวใดๆ จากป่ารอบตัว ทุกอย่างเงียบสงัด มีเพียงเสียงลมที่พัดใบไม้ดังเบาๆ เท่านั้น ทั้งสองพากันปีนลงมาจากห้าง ลงมายืนที่ใต้ต้นไม้ ยังไม่ทันจะได้ตั้งตัว ก็เกิดเสียงฟืดฟาดดังมาด้านหลัง พุ่มไม้ข้างๆ ก็ถูกพุ่งกระจายออกด้วยแรงของกระทิงใหญ่ ที่รอคอยโอกาสอย่างพยาบาทมาตลอดทั้งคืน มันพุ่งออกมาจากพุ่มไม้ราวกับสายฟ้าฟาด ก้มหัวลงต่ำสะบัดเขาแหลมคมที่เปื้อนเลือด ฟาดเข้าเต็มแรงที่ลำตัวของพรานดำ ร่างของพรานดำถูกยกขึ้นกลางอากาศ ก่อนจะตกลงมาอย่างแรงเสียงตุบดังสนั่น พรานดำร้องด้วยความเจ็บปวด ร่างเขากระแทกพื้นเสียงดัง มือกำปืนแน่น แต่ไม่อาจควบคุมร่างกายได้อีก พรานเดชที่ยืนห่างออกไปเพียงเล็กน้อย หันไปมองเห็นภาพนั้น เขารีบขยับตัวเพื่อหาทางหนี แต่เพียงชั่วพริบตากระทิงก็พุ่งเข้าใส่พรานเดชสะบัดเขาอีกครั้ง คราวนี้เจาะเข้าเต็มท้อง พรานเดชล้มลงไปนอนดิ้นอยู่บนพื้น เสียงร้องโอดครวญดังก้องป่า กระทิงใหญ่ไม่ลดละ มันกระแทกหัวของมันลงบนร่างพรานเดช3-4 ครั้ง จนร่างนั้นแน่นิ่งไป จากนั้นกระทิงที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการต่อสู้ และลูกกระสุนของพรานทั้งสอง ตัวสั่นระลิก เลือดไหลหยดลงมาตลอดทาง มันโงนเงนทรุดฮวบลงใกล้ๆร่างของพรานทั้งสอง มันหายใจหอบหนัก หัวของมันแนบลงกับพื้น ร่างใหญ่โตนั้นไม่มีแรงแม้จะขยับตัวอีกแล้ว การแก้แค้นของมันสิ้นสุดลง ไม่นานหลังจากเหตุการณ์ร้ายนี้ผ่านไป ก็มีพรานอีกคนเดินทางมายังโป่งดินแห่งนี้ เขานั่งซุ่มอยู่ในความมืด โดยหวังจะล่าเหมือนเช่นพรานทั้งสอง แต่ทันทีที่กลับมาถึงหมู่บ้าน เขาเล่าเรื่องราวด้วยความหวาดกลัวสุดขีด
พวกแกรู้ไหม ตรงโป่งนั่นน่ะ มีผีโขมดอยู่ มันดุร้ายมาก มันหลอกหลอนข้าทั้งคืน มันมีกันถึง5 ตัว ข้าไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนเลยจริงๆ
ชาวบ้านที่ได้ฟังต่างก็อกสั่นขวัญแขวน และนับแต่นั้นเป็นต้นมาบริเวณโป่งดินแห่งนั้นถูกเรียกว่า โป่งผีโขมด สถานที่ที่เต็มไปด้วยความสยองและอาถรรพ์ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้อีกต่อไป